ก่อนไปดูรีวิววันนี้ครับ ขอถามเพื่อนๆนิดนึงครับ ถ้าสมมติมีเลนส์ให้เลือก 2 ตัว แบบระยะเท่ากันเลยนะ ตัวหนึ่งคุณภาพดีแต่น้ำหนักหนัก แต่อีกตัวหนึ่งคุณภาพแค่พอใช้ได้ แต่น้ำหนักเบามาก เพื่อนๆจะเลือกตัวไหนครับ เลือกได้ไหมครับ ถ้าเลือกไม่ได้ไม่ต้องเลือกครับ เพราะที่อยู่ตรงหน้าของเพื่อนๆ คือรวม 2 คุณสมบัติไว้ในตัวเดียวกัน ทั้งน้ำหนักที่เบาและคุณภาพที่ดี ตัวนี้แหละครับ Viltrox 85 f2 Evo ก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆตามเลนส์ Viltrox อยู่ อาจจะคิดว่าเอ๊ะเกรด Evo เนี่ยมันจะอยู่ส่วนไหนใน line-up เพราะก่อนหน้านี้ Viltrox มันออกมาถึง 3 เกรด นั่นก็คือ Air Pro และ Lab ถ้าต้องการน้ำหนักเบาๆอ่ะก็ต้องเลือกเกรด Air ใช่ไหมครับ แต่ถ้าต้องการคุณภาพดีขึ้นมาหน่อย มีซีลกันฝุ่นกันละอองน้ำโฟกัสที่เร็วขึ้นกว่าเดิม ก็ต้องไปที่ Pro แต่ก็ต้องแลกกับน้ำหนักที่มันหนักขึ้น แต่ถ้าอยากได้คุณภาพที่ดีที่สุดเท่าที่เลนส์ Viltrox จะทำได้ ก็ต้องไปที่ Lab และคำถามคือ Evo เนี่ยมันจะอยู่ส่วนไหนของ line-up คำตอบคือมันจะอยู่ระหว่างกลางตัว Air และตัว Pro ครับ น้ำหนักจะใกล้เคียงกับตัว Air เลย ส่วนคุณภาพนี่ใกล้เคียงกับตัว Pro เหมือนกันครับ เดี๋ยวไปดูสเปคด้านในกันดีกว่าครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เลนส์ Viltrox AF 85 f2 Evo ตัวนี้เป็นเลนส์ Full Frame มีให้เลือก 2 เมาส์ครับ Sony และ Nikon ทางยาวโฟกัสอยู่ที่ 85 mm f2 ถึง f16 ให้โบเก้ที่นุ่มนวลและทำงานในที่แสงน้อยได้ดี ระยะโฟกัสจะอยู่ที่ 74 เซนติเมตรครับ ถ่ายครึ่งตัวได้สบายๆ ตัวนี้น้ำหนักเบามากครับ น้ำหนักแค่ 340 กรัมเท่านั้นเอง หน้าเลนส์ใส่ฟิลเตอร์ 58 มิลลิเมตรส่วนท้ายเลนส์ก็ยังมี USB Type C เอาไว้อัปเดตเฟิร์มแวร์เหมือนเดิมครับ ความสูงของเลนส์จะอยู่ที่ 76 มิลลิเมตรถ้ารวม hood ไปด้วยจะอยู่ที่ราวๆ 120 มิลลิเมตรครับ เส้นผ่าศูนย์กลางจะอยู่ที่ 69 มิลลิเมตรถือว่าเป็นตัวที่เล็ก พกพาง่ายน้ำหนักเบามากครับ เห็นตัวเล็กๆแบบนี้ครับ ใส่ชิ้นเลนส์ไปถึง 10 ชิ้นใน 8 กลุ่ม มี ED 2 ชิ้น และ HI 2 ชิ้นด้วย แต่ไดอะแฟรมมาถึง 9 กลีบเลย ช่วยให้โบเก้กลมสวยมากครับ ส่วนสายวิดีโอนี่ไม่ต้องห่วงเลยครับ เพราะตัวนี้ใส่มอเตอร์ STM มาที่ขึ้นชื่อเรื่องความเงียบและก็โฟกัสไว เดี๋ยวไปทดสอบกันดีกว่าครับ ว่าเลนส์ตัวนี้คุณภาพดีแค่ไหนครับ สวัสดีครับ ก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสได้ทดสอบเลนส์ Viltrox 85 f2 Evo นะครับ ก็ใส่คู่กับ A7C2 นะ 2 ตัวนี้เป็นเซตที่ค่อนข้างที่จะน้ำหนักเบามากนะ รวมกันแล้วน้ำหนักไม่ถึง 1 กิโลเลย ผมมีโอกาสได้ทดสอบช่วงตอนกลางวันนะครับ ที่เซ็นทรัลดุสิตปาร์คนะครับ โจทย์ก็คือการถ่ายแฟนนี่แหละครับ เดี๋ยวไปดูภาพที่ได้จากเลนส์ตัวนี้กันดีกว่าครับ จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับการทดสอบเลนส์ Viltrox 85 f2 Evo ตัวนี้ในช่วงตอนกลางวัน แต่ว่ามีคำถามจากที่บ้านมาเยอะมากเลยนะครับว่าเลนส์ตัวนี้ถ่ายกลางคืนนี้หรือเปล่า เพราะว่าค่า f มันแค่ 2.0 ผมก็อยากรู้เหมือนกันครับว่าถ่ายช่วงกลางคืนนี้หรือเปล่า เดี๋ยวไปลองทดสอบพร้อมกันดีกว่าครับ ในที่สุดนะครับเราก็ทดสอบเลนส์ Viltrox เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทั้งแบบกลางวันและก็กลางคืนนะครับ เดี๋ยวเราไปถามคนโดนถ่ายกันดีกว่าครับว่าชอบเลนส์ตัวนี้หรือเปล่าครับอ่ะ
ก็ชอบค่ะ เพราะว่า ภาพที่ได้คือละมุนละมุนมาก คือไม่คิดว่าเลนส์ที่ราคาแบบเบาขนาดนี้จะถ่ายภาพได้คุณภาพมากขนาดนี้ ค่ะ
จบแล้ว
<laughs> คือไม่คือเราอะต้องบอกงี้เราอะไปถ่ายทั้งแบบกลางวันแล้วก็กลางคืนใช่ไหมทีเนี้ยตอนกลางวันเนี่ยก็มีความยากอีกแบบหนึ่งเพราะว่าแสงมันค่อนข้างจ้าวันนั้นแต่ว่าเลนส์น่ะก็คือทำได้ดีเพราะว่าเราใช้ตัวเขาเรียกอะไรแฟลชเนาะในการช่วยด้วยทำให้ภาพที่ได้ออกมาเนี่ยมันก็คือพอดีเลยแต่ว่าถ้าให้บอกว่าชอบภาพช่วงไหนมากที่สุดอะต้องบอกว่าชอบช่วงกลางคืนมากกว่าเพราะว่ากลางคืนมันมีความยากในการถ่ายแล้วคือพอมันมาใช้เลนส์ตัวนี้บวกกับแฟลชอะมันทำให้ภาพที่ได้มันละมุนคือมันละมุนเกินกว่าที่จะคิดว่ามันจะได้ภาพที่ดีขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เซอร์ไพรส์ว่าโอเคเฮ้ยราคาเลนส์มันไม่ได้แบบแพงแต่ว่าทำได้ดีมากสำหรับคุณภาพค่ะ
โอเคครับก็เดี๋ยวไปต่อในสตูดีกว่าครับไป ใครที่กำลังลังเลอยู่นะครับว่าจะซื้อ Viltrox 85 f2 ดีหรือจะซื้อ Sony 85 f 1.8 ดีนะครับวันนี้เดี๋ยวมาเทียบให้ฟังนะ ของ Viltrox นะครับหลักๆเลยก็คือน้ำหนักเบากว่านะ Viltrox จะอยู่ที่340 กรัมส่วน Sony จะอยู่ที่370 กรัมครับและขนาดของ Viltrox ก็จะเล็กกว่าแล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางก็ตัวเล็กกว่าและที่สำคัญนะครับ Viltrox จะมี วงแหวนให้ปรับรูรับแสงตรงนี้ส่วน Sony ไม่มีนะ แล้ว Viltrox ตัวนี้ยังมีซีลกันฝุ่นและก็กันละอองน้ำมาให้ด้วยนะครับ ส่วนเรื่องเดียวนะครับที่ Sony ทำได้ดีกว่าก็ตรงที่ รูรับแสงจะกว้างกว่านะอยู่ที่ 1.8 ของ Viltrox จะอยู่ที่ f2 นะครับแต่ว่าอย่าลืมนะราคาก็ห่างกันประมาณครึ่งหนึ่งเลย Sony นี่ราคา 20,000 เนาะของ Viltrox ราคา 8,990 บาทเท่านั้นเองนะครับส่วนโบเก้เดี๋ยวไปดูภาพเลยครับก็จะขึ้นประมาณนี้ ไม่ต้องเชื่อที่ผมพูดทั้งหมดก็ได้ครับ อยากให้เพื่อนๆมาลองถือ ลองจับ ลอง test เลนส์ตัวนี้ดูก่อนได้ครับ มีให้ลองทั้งเมาส์โซนี่และเมาส์นิคอน สะดวกสาขาไหนไปได้เลยครับสำหรับใครที่มีเลนส์เก่าๆ กล้องเก่าๆ ไม่ได้ใช้ สามารถนำมา trade ซื้อขายแลกเปลี่ยนที่ร้าน Snapshot ได้เหมือนเดิมครับ เทรดฉับไว เงินสดทันใจ พร้อมรับของใหม่ทันทีสำหรับวันนี้เปาจากร้าน Snapshot ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ Snapshot ช็อตเดียวครบ จบทุกเรื่องกล้อง